เพื่อนเราอ่ะที่มันติดคุกอ่ะผลัดเดียวกับเราอ่ะอ่าเหมือนผู้ปกครองเขาถามว่ากรณีที่ลูกเขาติดคุกอย่างเงี้ยเขาสามารถมาทำเรื่องเบิกถอนเงินกับสหกรณ์ได้ไหมพอดีว่าลูกเขาอยู่ในคุกอ่าน่าจะเดือดร้อนเหมือนเขาจะส่งเงินให้ลูกเขาใช้ประมาณเนี้ย
อืม อืม
ผมว่าน่าจะได้นะ
ได้จริงเหรอ
ก็น่าจะได้นะ
อืม
ไม่งั้นถ้าไม่ชัวร์ก็ไปถามสหกรณ์ไหมน่าจะชัวร์กว่า
เอาไปมางั้นชัวร์ก่อนไปเราถามกันดีกว่า
อ่าพี่ครับพอดีเพื่อนผมที่เป็นทหารผลัดเดียวกันนะครับผู้ปกครองเขาฝากมาถามว่าพอดีลูกเขาติดคุกเขาสามารถมาทำเรื่องเบิกถอนเงินในส่วนตรงนี้ที่สหกรณ์ออมทรัพย์ได้ไหมครับ
ค่ะ ให้น้องแจ้งผู้ปกครองนะคะ สามารถมาถอนเงินได้นะคะ โดยนำสำเนาบัตรประชาชนของเพื่อนน้องที่อยู่ในเรือนจำนะคะ แล้วก็สำเนาบัตรประชาชนของผู้ปกครองที่มาทำเรื่องนะคะ มาติดต่อถอนเงินได้ที่สหกรณ์ค่ะ
อ่าเมื่อกี้เข้าไปถามสหกรณ์ออมทรัพย์เรียบร้อยแล้วนะอ่าในกรณีของที่ทหารติดคุกอยู่สามารถมาทำเรื่องเบิกถอนได้
อืม
เราใช้เอกสารอะไรบ้าง
อ่าจะมีใช้เป็น บัตรประชาชนของผู้ปกครองและสำเนาบัตรประชาชนของเจ้าของบัญชี
อืม ขออีกทีได้ไหมว่าใช้เอกสารอะไรบ้าง
ใช้เอกสารจะเป็นบัตรประชาชนของผู้ปกครองนะครับและสำเนาบัตรประชาชนของเจ้าของบัญชี อ่าสามารถมายื่นเบิกถอนได้ที่สหกรณ์ได้เลยครับ